หยุดทำใจนะครับหยุดทำใจ เมื่อหยุดทำใจก็ทุกข์ ก็ดับ นะครับเหตุให้เกิดทุกข์ก็ดับ ความมีตัวตนที่จะเป็นทุกข์นะครับหรือว่ามีตัวตนที่จะให้เกิดทุกข์นั้นก็ดับ เพราะว่าเมื่อหยุดทำใจแล้วมันไม่ต้องคอย จะ รู้จะเห็นจะเข้าใจจะตัดสินใจจะทำอย่างไร เมื่อหยุดทำใจมันก็ไม่ต้องทำตัวให้ ดีให้ร้ายให้สุขให้ทุกข์ ให้หลุดให้ติด นะครับให้คล้องให้คาให้ไหลให้พ้นให้ผ่าน เมื่อหยุดทำใจก็หยุดเป็นทุกข์กับ เวทนาเพราะว่า ทุกข์ที่เป็นขันธ์นี่มันเกิดเองดับเองนะครับรูปทุกข์ เวทนาทุกข์สัญญาทุกข์สังขารทุกข์วิญญาณทุกข์เนี่ยมันเกิดเองดับเอง แล้วก็ไม่มีตัวตน การที่หยุดทำใจนี่ทำให้ไม่ผสมขันธ์ทั้งห้า ไม่ไปอุปทานไม่อุปโลกหรือว่าไม่ไปอวิชชาไม่ไปตัณหาไม่ไปเพลิน หรือว่าพอใจอยากใคร่ว่าเป็นเราของเราหรือตัวของเรา ที่จะไปจัดการบริหารให้เป็นอย่างที่เป็นรูปแบบรูปลักษณ์หรือว่ารูปการสถานการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งการที่เราวางเฉยปล่อยวาง ปล่อยขันธ์ปล่อยธาตุปล่อยอายตนะ ให้มันทุกข์ ให้พอ นะครับหรือว่าให้มัน ที่สุดแห่งทุกข์คือเกิดเองดับเอง นะครับมันก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหยุดทำใจที่จะไปโยนิโสมนสิการ ไปมี สัญญาร่วมจิตนาร่วม หรือว่ามีสังขารร่วมวิญญาณร่วมเวทนาร่วมหรือว่ามีรูป ไปร่วมเขาเรียกขันธ์ไปซ้อนขันธ์ซ้อนธาตุซ้อนอายตนะ มัน อนิจจังทุกขังอนัตตา สุญญตาอยู่แล้วในตัวมันเอง ไม่ต้องมี การทำใจเพื่อที่จะไปทำตัวทำตน ให้อยู่แบบไหนให้เป็นไปอย่างไรให้เป็นมาอย่างไร ให้เกิดให้ดับให้ดำรงอยู่อย่างไร เพราะว่าทุกสถานการณ์ทุกปรากฏการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งในใจนอกใจ นะครับทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันมันก็ขณะจิตเดียว นะครับก็เหมือนโลกธาตุก็ไม่ต้องทำใจ อย่างไรกับธาตุกับโลกกับขันธ์กับอายตนะที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่หรือดับไป ไม่ต้องเปลี่ยนการเกิดขึ้นไม่ต้องเปลี่ยนการตั้งอยู่หรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนการดับไป แล้วแต่นะครับ เหตุปัจจัยหรือว่าธรรมนิยามหรือว่าความเป็นเช่นนั้นเองหรือว่า กฎของ ธาตุขันธ์ที่มันมีอยู่ที่ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามวิบากกรรมเก่าหรือว่าวิบากธาตุวิบากขันธ์วิบากอายตนะ ฉะนั้นการวางเฉยนะครับมันก็สงบใจ การปล่อยวางมันก็เบาใจนะครับ ความไม่กังวลไม่ยึดถือมันก็เป็นอิสระ ฉะนั้นก็เลย หยุดทำใจนะลดละเลิก หยุดทำใจ ไม่ต้องเรียนรู้รอบรู้หรือว่าอยากรู้ ว่าจะต้องทำอย่างไร เพราะว่าการหยุดทำใจทำตัวทำตน มันหมดตัวหมดตนไม่มีตัวตนอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องทำใจ อย่างไรแบบไหนเมื่อไร กับสิ่งใดอีกนะครับ เมื่อหยุดทำใจมันก็จบที่ใจนั่นแหละนะครับ ทุกทั้งหลายที่มันขยับขยายที่มันขยับขยื่นที่มัน เกิดขึ้นมากมายไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าเราไปทำใจ แล้วก็ไปทำตัวทำตนทำธาตุทำขันธ์ ปรุงแต่งนั่นเอง ไปคิดนึกตึกตรองไป ใส่ใจสนใจไปเอาใจใส่ ไปให้ค่าให้ความหมาย เอาสมมุติเอาบัญญัติเอาสัจจะเอามายาไปถล่มทลายในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ก็เลยเป็นโลกเป็นธรรมเป็นกรรมกิเลสวิบาก เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งโดยธาตุก็สักว่าธาตุโดยขันธ์ก็สักว่าขันธ์โดยอายตนะก็สักว่าอายตนะ โดย รู้ก็สักว่ารู้เห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยินทราบก็สักว่าทราบอยู่แล้ว ไม่มีความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ตัวตนเราเขาโดยชิ้นส่วนโดยรวมโดยแยกอยู่แล้ว ฉะนั้น หยุดทำใจนะครับ มันก็ไม่ต้องทำอะไร มากน้อย ให้เร็วให้ช้าให้ง่ายให้ลำบาก เพราะว่าเมื่อหยุดทำใจแล้วมันสงบสติอารมณ์ มันสงบใจ มันวางใจมันปรงใจได้ มัน หลุดพ้นได้นะครับ มันว่างได้ มันไม่ต้องวุ่นวายกับตัวเองกับผู้อื่น กับธาตุขันธ์อื่น ที่มัน เกิดดับนับประมาณไม่ได้นะครับ ฉะนั้นการหยุดทำตัวทำใจอย่างไรแบบไหนกับตัวเองกับผู้อื่น นะครับ มันก็สิ้นสุด นะครับที่สุดก็นิโรธ นิพพาน นะครับสุญญตา เป็นความไม่ต้องคอย ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องห่วง นะครับ ไม่ต้องวิตก นะครับ ไม่ต้อง ว้าวุ่นนะครับ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องฟุ้งซ่าน นะครับ ไม่ต้องมีอคติ ไม่ต้องมี หาข้อแม้เงื่อนไข นะครับ เพราะว่าเมื่อหยุดทำใจ ก็ไม่ต้องเอาใจนะครับ ไม่ต้องตามใจ ไม่ต้องรู้ใจ ไม่ต้องเชื่อใจมั่นใจอะไร ไม่ต้องมีปัญหาทางใจ ไม่ต้องมีทุกข์ทางใจ ไม่ว่าเขาเรานะครับ มันจะได้ตัด นะครับ ตัดกรรม ตัดกิเลส ตัดวิบาก มันจะได้สิ้นสุดของความทุกข์ มันจะได้จบกิจกรรมกิจการกิจธุระ ไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่ว่าง มันจะทำนั่นทำนี่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ กับที่นั่นที่นี่สิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องของใจที่ไม่สงบ ใจที่หมกมุ่นเป็นในกามพัสดุกามกิเลสกาม มันก็เลย คึกคะนอง มัวเมาหมกมุ่นเพลิดเพลินพอใจอยากใคร่ไปตามทิศทางตามหนทางตามเรื่องราว ที่สร้างขึ้นมาโดยอุปโลกโดยสมมุติโดย ใจที่เต็มใจหรือไม่เต็มใจพอใจหรือไม่พอใจถูกใจหรือไม่ถูกใจชอบใจหรือไม่ชอบใจคือมันเรื่องของใจทั้งหมด การจะจบ ใจนะครับไม่ต้องให้เริ่มที่ใจอีก มันก็คือหยุดทำใจนั่นเองเพราะว่าถ้ายังทำใจอยู่มือเท้า หน้าตาสีหน้าแววตาท่าทางกิริยาอาการมันก็จะหลบ หลีกต่อสู้ดิ้นรน พบปะพบเจอต่อต้านไหลเรื่อยเปื่อยไปตามกระแส ของจิตของใจของอารมณ์ของวิญญาณของความรู้สึก ซึ่งมันจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้นะครับถ้ายังไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับจิตใจวิญญาณ นะครับกับการทำอยู่ในใจซึ่งมันไม่หยุดทำมันก็ไม่หยุดทุกข์ไม่หยุดทรมานไม่หยุดยากไม่หยุดลำบาก ฉะนั้นการหยุดทำใจมันก็เลยไม่เล่าร้อนกับธาตุไม่วุ่นวายกับธาตุไม่ คึกคะนองมัวเมาหมกมุ่นไปกับธาตุเขาเรียกว่าไม่ไปเพลินไม่ไปยินดียินร้ายนะครับไม่ไปพอใจไม่ไปเกิด นันทิ ความเพลินฉันทะความพอใจตัณหาความอยากราคะความใคร่ ในกาย ในจิตในใจในอารมณ์ในพฤติกรรม ในคำพูดคำกระทำไม่อย่างนั้นแล้วมันเจอทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหาร ทั้งเขาทั้งเรามันก็เลยกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้นเขาเรียกผัสสะตลอด มันก็วุ่นวายตลอดมันไม่ระงับไม่ดับเย็น ดังนั้นการให้จบ ก็คือจบที่ใจก็คือหยุดทำใจเมื่อหยุดทำใจก็ไม่ต้องคอยรู้คอยเห็น ไม่คอยอวดดีอวดมีอวดเป็นอวดเด่นอวดดังอวดสวยอวดงาม อวดความสุขความทุกข์ ความแน่นอนไม่แน่นอนความมีตัวตนไม่มีตัวตน นะครับไม่ต้องคอยไม่ต้องคอยหวังกังวล ฉันก็หยุดทำใจนะครับหยุดทำใจ นะครับไม่ต้องทำใจ เมื่อไม่ต้องทำใจก็ไม่ต้องทำตัวทำตนแบบไหนอย่างไรนะครับมันก็จะไม่ทุกข์ นะครับ ไม่ต้อง ทุกข์กับตัวเองกับใจกับอารมณ์กับความรู้สึกนึกคิดคำพูดกระทำพฤติกรรมก็เรียกไม่ทุกข์กับ ธาตุกับขันธ์กับอายตนะไม่ทุกข์กับสังขาร นะครับ มันก็หยุดทำใจ เมื่อหยุดทำใจแล้วก็เรียกว่านิโรธ นิโรธคือความสิ้นทุกข์ นิพพานคือความสิ้นราคะโทสะโมหะ นะครับหรือว่าสุญญตาว่าง นะครับว่างจากตัวตนจากสัตว์จากบุคคลว่างจากกรรมกิเลสวิบาก ไม่ต้องเป็นไปต่างๆนานาไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นหยุดนะครับหยุดทำใจ นะครับเมื่อหยุดทำใจแล้วก็ ไม่ประมาทไม่ไป มีขาดความละอายเกรงกลัวต่อบาปหรือว่าไม่ไปขาดสติสัมปชัญญะไม่ไปขาด ศีลขาด สมาธิหรือว่าขาดปัญญา ไม่ขาดวิชาวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานเขาเรียกว่าไม่ขาดธรรม แต่ถ้ายังทำใจอยู่มันเป็นอธรรม มันก็ยังทุกข์ เป็นกายเวทนาจิตธรรม มันเป็นเพียงสักว่าอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเรายังทำอยู่มันก็ไปยึดไปอยาก ในกายเวทนาจิตธรรมของตัวเองและผู้อื่นมันก็จะทุกข์คลุกเคล้าไปด้วยความทุกข์ ฉะนั้นหยุดทำใจซะก็หยุดทุกข์ซะ นะครับหยุดกังวลหวังซะ แล้วมันก็สันติสงบ อิสระ เยือกเย็นสงบ นะครับผ่อนคลายและบริสุทธิ์ หยุดทำใจด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ